โอเค สวัสดีครับพบกับผม Parkku Log ครับ หลังจากที่ เหี่ยไปหลาย <laughs> เหี่ยไปอยู่2 เดือนไปนั่งเนี้ยเบสออฟไฟแต่ดันบ่ปั่นชีวิตตัวเก่าขึ้นนะ เอาเป็นงานด่วนๆงานให้หายคิดถึงกันก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะ ช่วงนี้งานก็ยุ่งชีวิตกันมานิ่งนะ โอเค อาจจะดิบๆไปหน่อยสำหรับ ตอนนี้นะ เอาเป็นว่า ลุยในเรื่องกันเลยดีกว่าที่โกแลนโคซิตี้ก็ เมืองถ่านหินนะครับผม ใส่ของกันอะไรยังวะคือบ่ได้แตะเลยนะ บ่ได้แตะเลยบ่ได้เล่นเกมเลยบ่ได้สักอย่างอ่ะคือสภาวะมันจะ เสียงผมอาจจะดูเซ็กซี่นิดหน่อยนะตรงไหนวะนะ เอาเถอะฮัดไว้เพื่อได้ไป stream เอ้ยไม่ใช่ เลย บ่เป็นหยังเพราะว่าตัว L ของผมมันเจ๋งนะ จอยเจ๋ง นักดาบ นี่สิ ไม่เอานักธนูเลเวล12มันทำไมมาไปตายไปได้ มุสไตโอผมเป็น อะไรกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์แท้ทรูนะอักเรียผมจะบัเล่นผมเคยอ้วยก็ว่า ผมจะมาเล่นทันเซอร์เข้าทันเดอะกอดทันโอลันดูผมจะบอกผมจะไปแตะเลย ช้างนี่เขาจะปักกับโอลัน นะ เสียงกระบรอมเฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นเจ้านำมันอยู่ตรงนั้น ผมขอยกไม้ขึ้นนิดนึง สูงไปหรือยังวะ โอเคโอ้โหสูงไปเว้ยเอาลงนิดนึง โอเคประมาณนี้น่าจะได้นะ โอเคเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นน่ะ หล่นหนีหล่นนี้ มันอยู่บนหลังคานะเหมือนคนบ้าเลยผีบ้าเมายาขึ้นบนหลังคานะ เชี่ยโดนล้อมเลยวะ ผมจะกลับมาคำยาเป็นรุนแรงมาก คำรู้ว่าเจ้าเป็นใครเจ้ามันช่างแย่ ชื่อไม่ได้พูดอะไรนี่ ตายสินี่หุบปากเน่าๆของเจ้าซะ มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ อ้าวมีคนมาเยอะเลยเนี่ยวันนี้จัดการมาให้หมดเลยนี่ เซฟโอลันน่ะ ถึงให้จะใส่ลิลี่ซึ่งมันกะบ่ได้นะตายคือตายอะ ห้ามตายสิ่งแรกต้องเนี่ยให้เร็วที่สุดคือ ตบมันที่ตูด แต่บ่ต้องห่วงนะเพราะผมใจไอ้อย่างก็ ผมใส่ไอ้เอ็นไข่อะ เอ็นไกอาร์เมอร์เอ็นไกแหวนเอ็นไก่เอ็นไก่ เอ็นไคเอ็นไค สตีลฮาร์ดไม่เอา ตอมใจบ้านมีดบินนะ ตอมใจบ้านมีดบินเนี่ยหนังเก่าพันธมิตร โอ้มาดูอ้าวจิแล้ว ไม่เป็นไรผมมีนักคณิตศาสตร์ คณิตคิดเร็วต้องคนนี้ หารสี่ ตายทั้งแมปอะ ตายเกือบทั้งแมปไม่เอา หาร5ได้ไหม โอ้โหหาร5ไม่ต่างกันตายทั้งแมปเหมือนกัน หาร3หาร3หาร3โอ้โหโดนตัวที่กูต้องปกป้องเต็มเต็มนะ ใจเย็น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  ได้เวลาฝึกเล่นแล้ว โอ้โหยังอยู่อ่ะ ยังมันโดนโอลันอ่ะ พาราไซบีไฮดอนมูฟเอาไปกินซะ ไม่ต้องไล่ให้เสียเวลา โอ้ โห เข้าใจแล้วว่าทำไม เข้าใจแล้วว่าทำไมไอ้อย่างก็อาชีพนักคำนวณมาถึงโกง เข้าใจกันวันนี้แหละ เอาไปนี่คาถาวิสอด ผมลืมเปลี่ยนอาชีพของตัวเองว่ะจะมาเถอะ เน้นจ็อบเน้นจ็อบ แต่ชอบถ่ายโอรันน่ะอยากได้มาก มันเป็นอาชีพอัปเกรดมิน ยา สตีลอามอน โดนซะด้วย เอิร์นโคดเอิร์นโคดไม่เป็นยังบ่เป็นยัง จัดไปแต่ละคนดูๆทั้งนั้น แหมนักเตะลีลาดนักเตะลีลาดนะ อาศัยตอดนะครับผมวิชั่นบัส เดินนะ HP เหรอเดินไปหน่อย HP เหรอโอเค HP ตอดสายตอดนี่สายตอด เนี่ยแหละ โชคชะตา มิอาจโกหก โดยมือของข้า จะหยุดทุกอย่าง ด้วยสิ่งนี้กาแล็กซี่สต็อปบุโอ้ยเดี๋ยว เหี้ยคนที่บ้านกูจะด่ากูไหมเนี่ยสัตว์ มีคำหยาบเลย เนี่ยอยากได้ถาม อีกาแล็กซี่สต็อปบุสต็อปได้คนเดียวติดเหลือ เหมือนเดิม กระโดดฟันไปได้ เอาระเบิดน้ำแข็งไป ไประเบิดน้ำแข็ง นี่สุดสุดเทพเจ้าเทพเจ้าเทพเจ้าสุด แฟลร์ เอา คำนวณเอาดีกว่า มันโคตรโกงอ่ะ HP 5บัตรได้ อ้าวกูก็โดนด้วยเอาเบาๆแล้วกันนะ G เบาๆG เบาๆ ผู้ที่ทำลายพลังแห่งธรรมชาติมาได้ไปซะ ไฟเยอร์ จุ้มตาย กินน้ำจุ่มจุ่มจิ้ม เขาก็โดน รีเจนเรเตอร์นี่รอ เน้นจ็อบเน้นจ็อบมาเน้นนี่ นี่อัศวินศักดิ์สิทธิ์ต้องใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ เสียดายถ้ามันกำหอกศักดิ์สิทธิ์ได้อะ มันจะโคตรเท่อะแต่มันดันกลายเป็นว่ามันถ้ากำหอกแล้วมันจะ แหลนอะ มันก็จะนี่ไงใจทายังไม่ได้ดาบทาดาบได้ โดนอยู่ ที่เงียบไปนี่มีหยัง มีแอ็กซิเดนต์กับข้อความเล็กน้อยนะ หนาวต๋ายนี่มึง มา มา มานี่ มานี่ โอ้ บ่ใค่ได้ร่ายเวทเลย ร่ายเวทได้นิดหน่อย นี่ ไปหนีไก๋แก นี่ นี่ นักแดน แดน นี่ มันสายต่อ สายต่อ เสียดายมันมีท่าไอ้นั่นนะ โอลี เออ นี่ดีอยู่ บ่ถึง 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 นี่ เสียดายผิดว่ะ ไวเมจิกผมเพียบอะ มันบ่ได้ มันบ่ได้ อ่ะ ยอม ยอมแล้วกั๋น อ่ะ ยอมแล้วกั๋น อ่ะ ตั๋วละครนี่บ่ต้องเต้นอยู่กับตี้ก็เก่งได้ รีเลือด รีเลือด ตั๋วตี้อันตรายคือเอ็ง ไม่อะ ฟันไอ้ตั๋วนี้ดีกว่า ไอ้ตั๋วนิ่งๆ ไอ้ตั๋วนิ่งๆ นี่ ทำได้ทุกท่า เดี๋ยวผมไปเล่น ผมเก็บไว้ ไอ้ตั๋วนี้นี่ ตั๋วโกงประจ๋ำแก๊ง กำปืนได้ แล้วก็อันนี้ได้ตวย ร่ายเวทได้ ของแท้ แต่บอกโอลันดูผมจะบ่เล่น ผมจะเล่นตั๋วตี้บ่มีใผเล่นเนี่ย ขาว ขาว ผมก็จะเล่นขาวอยู่นะ ผมได้ขาว ผมจะเล่นขาว ดาบเรเดียน บ่โดนว่ะ เป๋นตี้บ่โดน โดนแต่มัน มานี่ มันน่าจะโดนแหละ Earth Slash มันโดน มัดทะลุมิติอ่ะ มันโดน มันโดน อีเกือบไป ของดีนะ ของดีนะ ใส่แต่ละอันของดีทั้งนั้นเลยนะเธอ นี่จีน้ำจุ่ม จุ่มน้ำจิ้ม นี่ ไม่ได้เกี่ยวกันเลย ยักษ์กะจะยักษ์ของอันนั้น อันนี้ ลักหมวก ผ้าคาดผม มันเป็นท่าที่บ่เสียมานา ท่ามันนะ แทบจะใจเวทได้ทุกอย่างครับ อันนี้แล้วแต่ต้องสุ่มเอา มานี่ ฉันจะใจท่าไม้ตายฉันจัดการซะ นี่ Explosion แรงระเบิดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ เอื้อ ผมจะเล่นยาวเลย นี่ เราจะลุยกันยาวๆ ด่านแต่ละด่านผมสำหรับผมมันบ่ยากนะครับ นี่ เจอไอ้นั่นแบบตาย เฮ้ย ไอ้ทั้งหมดนั่น นายถูกใช่ไหม ขอบคุณที่ช่วยปกป้องฉัน ฉันจียอดว่า โอรัน ดูไล นี่ และเจ้าล่ะ อ๋อ ข้าแรมซ่าเบียวูฟนะ ฮะ มีอะไรเหรอ มีหยัง มีหยัง อ๋อ มีหยัง มีหยัง โชคดี โชคดีนะ จะไปทางไหนต่อนี่ อ๋อ ข้าจะไป โอ้ ในซาเลียเหรอ ไปด้วยกันก็ ไปด้วยกัน ถ้าเจ้าจะเดินทางคนเดียวน่ะ ไปกันก็ ก็ไม่เลว ข้าก็จะไปทางนั้นเหมือนกันน่ะ แต่ว่า ขอบคุณ นี่ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ ข้าจะไปอีกทางนึงนะ นี่ เจ้าก็เช่นกัน นี่ จับมือหน่อย จับมือหน่อย เออ เยี่ยม เยี่ยมอะ เยี่ยม ชายชาตรี แล้วเจอกัน นี่ มีชีวิตรอดให้ได้ล่ะ นี่ เออ เออ ตอนสั้นๆ ได้หายคิดถึง น่าจะเล่นลาซาเลียจนจบเลยว่ะ มันก็บ่ได้ยาวนะ ไอ้ลาซาเลีย ผมเซฟก่อนก็แล้วกัน โอ้ ผมเซฟไปสล็อตไหนผมจ๋ำบ่ได้เลยเนี่ย ปราสาทไรเวลตอนเลเวล 37 มีเหรอ ไฟ บ่มีเหรอ สล็อต 2 ลาซาเลีย โอเค ผมเล่นมานานขนาดไหนเนี่ย ผมเล่นค้างไว้ เลเวล 37 เลเวล 51 44 ชั่วโมง โอเค โอ้โห จะมาถึงจุดกึ่งกลางของแผนที่แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราปะกั๋นใหม่ สำหรับตอนนี้สั้นๆ ด้วยความคิดถึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ